ตื่น ตื่น ตื่นได้แล้วเมลอน ตื่น ตื่น อย่านอนสิ มันเป็นตอนกลางวัน ตื่น ตื่น เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ฉันตื่นแล้ว เมื่อกี้นายมาร้องเสียงฉันทำไมเนี่ย ฉันกำลังนอนอยู่เนี่ย ฉันกำลังจะนอนอ่ะ เอ้ย นายมากวนฉันอยู่นี่แหละ ฉันก็ต้องไปนอน ฉันง่วงอ่ะ นายก็มาปลุกฉัน เฮ้ย อย่ามาปลุกฉันอีกคราวหน้า วันต่อมา <coughs> ขอขี้ ตื่น ตื่นได้แล้ว ตื่น เมลอนตื่น ตื่นดิ ตื่น กูมีค้อนมึง ตื่นได้แล้ว อย่านอน เอื้อ เอาอีกแล้วเหรอ ฉันบอกแกแล้วไงว่าอย่าปลุกฉัน ก็นายนอนไง นายมานอนกลางวันอะไรตรงนี้เนี่ย มาเตะหน้าเลยนี่แน่ เตะเลย <laughs>